วิธีตั้งรหัสผ่านแอป LINE ของใครที่ข้อมูลส่วนตัวเยอะไม่ต้องการให้ใครรู้สามารถใส่รหัสได้นะคะ แล้วที่สำคัญเวลาเราใส่รหัสผ่าน LINE ไว้นะคะ เวลา LINE แจ้งเตือนเข้ามานะคะ ปัดบนหัวก็ไม่รู้ว่าใครไลน์อะไรมา จะมีแค่ข้อความแจ้งเตือนว่ามีไลน์ถึงคุณนะคะ ของใครที่ข้อมูลในไลน์เป็นความลับเยอะก็ตั้งรหัสไว้ได้ค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีตั้งรหัสผ่านเข้าใช้งานแอป LINE ค่ะ ถ้าเรากลัวข้อมูลรั่วไหล กลัวใครแอบอ่านแชทของเรานะคะ เราสามารถตั้งรหัสผ่านในแอปได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าแอปได้ต้องใส่รหัสนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เข้าไปที่ LINE นะคะ ไปที่รูปตั้งค่าฟันเฟือง ไปที่ความเป็นส่วนตัวนะคะ แตะเข้าไปได้เลย แล้วให้เราไปที่หัวข้อนะคะ รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่าน LINE ถ้าเราโยกตรงนี้ปุ๊บนะคะ แล้วก็ใส่รหัสได้เลย เราจะตั้งรหัสอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แต่ตั้งแล้วต้องจำให้ได้นะคะ เวลาที่เราจะเข้าใช้งานแอป จะต้องใส่รหัสก่อนถึงจะเข้าไปที่แอปได้ค่ะ ถึงจะเข้าไปที่หน้าแชทได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างหยกจะใส่ ยืนยันอีกครั้งค่ะ ตกลงนะคะ แล้วกดกลับ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าไลน์นะคะ แตะเข้าไปค่ะ จะต้องใส่รหัสผ่านก่อนถึงจะเข้าใช้งานได้นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เข้าใหม่ ทุกครั้งที่มีการเข้าไลน์นะคะ จะต้องใส่รหัสทุกครั้ง ถ้าใครกลัวข้อมูลสำคัญ มีใครแอบอ่านแอบเห็นข้อมูลในตัวเครื่องไลน์ของเรานะคะ ในตัวแอป LINE ของเรา ก็ใส่รหัสไว้ได้เลยนะคะ แค่นี้เอง อย่าลืมนะคะ ตั้งรหัสไลน์อะไรไว้ เวลาจะเข้าแอปต้องใช้ทุกครั้งค่ะ ตั้งแล้วต้องจำให้ได้ค่ะ ถึงจะเข้าใช้งานแอปได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ